เห็นไหมมีใครรักเธอ
นมเปรี้ยวดัชมิลห่วงใยคุณทุกวัน รองเท้านักเรียนป๊อปทีน ป๊อปทีนเห็นแล้วปิ๊งใส่แล้วป๊อป ดอยคำน้ำผลไม้แท้อร่อยสดชื่นดื่มได้ทุกเวลา
มึงดีขึ้นยังเนี่ย แก้มมึงยังแดงอยู่เลย อย่าฟอร์มเยอะน่ะ เนี่ยอย่างเย็นเลยนะ จะได้สดชื่น จะกินไม่กิน เออ ไม่เป็นไรมึง ไม่ต้องขอบคุณกูหรอก
กูยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
แต่สายตามึงกำลังก็บอกกูว่า มึงกำลังขอบคุณกูอยู่อะ
ขอบคุณอะไรวันนี้นะกูอายก็อายมึงน่านก็อยู่กูไม่ด่ามึงซ้ำก็บุญแล้วขอบคุณอะไร
มึงก็ด่ามาดิ กูพร้อมโดนมึงด่าอยู่แล้ว หรือจะต่อยหน้ากูก็ได้นะ เอาให้มึงหายโกรธกูสักทีอะ อ่ะ ชกมาเลย เอาให้หนำใจมึงเลยอะ คือ กูอยากไถ่โทษเรื่องที่กูทำให้มึงรู้สึกไม่ดีเมื่อวันก่อนอะ
ทำไมมึงถึงอยากให้ทำให้กูหายโกรธจังวะ
ก็กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงอะ ถ้ามึงยังโกรธกูอยู่ แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไงวะ
กูบอกมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอกูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับมึง
มึงไม่อยาก แต่กูอยาก และกูจะทำให้มึงอยากให้ได้
มึงอยากเป็นเพื่อนกับกูจริงๆหรอ
กูบอกมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอกูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับมึง
แต่กูอยาก และกูจะทำให้มึงอยากให้ได้ กูจะทำให้มึงอยากให้ได้
ไม่
กูว่ามึงบ้วนก่อนค่อยพูดไหม
อ้าวเฮีย
เออกูเอง มึงไม่ชินหน้าเอาลองกูหรือไง อ๋อใช่สิเดี๋ยวนี้เนี่ยมึงหล่อแล้วนี่ เป็นไงมึงหน้าของมึงอะได้แอบแอบบ้างยังวะ
แอบบ้านพ่องสิไม่ได้คุยกันสักแอะ เฮียกูจะทำไงดีอ่ะกูไปทำเรื่องขายหน้าต่อหน้าเขาอ่ะกูไปทำไงดีเฮียกูมองหน้าเขาไม่ติดแล้วเฮียช่วยด้วยเฮีย
มึงเลิกเขย่ากูก่อน
อุ้ย
เขย่ากูเป็นกล่องนมเลย กูมีแผนมาช่วยมึง นี่
Blind Love คืออะไรเฮีย
มันเป็นทีมงานของผับเว้ย นานๆจัดทีนะเว้ย คือทีมของผับเนี่ย มืดไม่มีแสงไฟ
ไม่เปิดไฟเลยจะไปเห็นอะไร
เอ้ยมึงอ่านคอนเซ็ปต์ของเขาก่อนเห็นไหมถึงตาจะมองไม่เห็นแต่หัวใจสว่างมาก มันจะได้ตั้งใจจีบกันคุยกันรวดเดียวไปเลยไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับกูอะ
ไอ้น้องรักเรื่อง love มึงนี่โง่ทุกประตูเลยนะ ก็มึงบอกกูเองว่ามึงไม่กล้ามองหน้าเมืองน่าน นี่ไงงานนี้ไง มึงจะไปเปิดใจคุยกับเมืองน่านและการที่มึงไม่เห็นหน้าเขานะ มันจะลดความเขินไป 50% แต่ถ้ามึงชวนเมืองน่านไปงานนี้ได้นะจากสถิติแล้วอะ 99.99% ได้เป็นแฟนชัวร์
เชดเฮีย อย่างนี้ต้องชวนมันหน้าไปให้ได้
รักเฮียอยู่แล้ว
มาดักหน้าคณะแต่เช้าแบบนี้ต้องเจอเมืองน่านก่อนไปเรียนแน่ๆเลย นี่กูก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ข่าวว่านิวลุกนี่หว่า
รู้ได้ไง
กูเก่ง
เอ้า มึงเก่งแต่กูหล่ออยากดูเปล่า
เฮอว่ะ
โอ้จะชมว่ากูหล่อก็พูดมาตรงๆก็ได้ไม่ต้องอ้อมค้อม
มึงนี่แม่ง หลงตัวเองชิบหายเลยว่ะ
เอา ชมกูเดี๋ยวนี้ ชมกู อ่ะชมกูเดี๋ยวนี้
เออ มึงหล่อมาก พอใจยัง
ในรูปกูก็หล่อแล้วนะแต่ว่าตัวจริงอะหล่อกว่าอีกอยากเจอเปล่า
มึงอยากเจอหน้ากูก็บอกมาเหอะ
อ้าวแล้วมึงไม่อยากเจอกูเหรอ
ไม่นะ
ทำไมอะ มึงเป็นคนมาขอเป็นเพื่อนกับกูเองนะ
ก็ เป็นเพื่อนกันแบบไม่ต้องเจอหน้ากันก็ได้ไง ก็กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงอะ
กูบอกมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอกูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับมึง
มึงไม่อยาก แต่กูอยาก แล้วกูจะทำให้มึงอยากให้ได้ เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
มึงเป็นใครกันแน่วะ
ร่วมแสดงความคิดเห็นกับซีรีส์ปลาบนฟ้า ทวีตฉากที่คุณประทับใจจากตอนนี้พร้อมเหตุผลสั้นๆ และแฮชแท็กปลาบนฟ้าผ่านทางทวิตเตอร์ 5 ข้อความที่โดนใจทีมงานรับ gift set มูลค่า 500 บาทจาก Systema ทุกสัปดาห์
ห้องนี้อะไรวะ
เอาก็ตำนานห้องกลอสไง ที่เขาบอกกันมาว่าใครอยากขออะไรอะให้มาที่ห้องเนี้ยตอนเที่ยงคืน
ตำนานนี้มีจริงใช่ไหม กูจะไปขอเรื่องเมืองน่าน อุ้ยเชี่ย เราแค่อยากจะถามน่านว่า วันศุกร์นี้ว่างปะ
ที่เมื่อวานปีบอกเรื่อง blind date อะ เราเปลี่ยนใจแล้วนะ
ขอบคุณครับอาจารย์ใหญ่ วันเนี้ยกูต้องติวเข้มให้มึง ถ้ามึงอยู่กัน2 ต่อ 2มึงก็พูดจาหวานๆน่ารักน่ารักให้เขาเคิร์มไม่ได้
เราชอบน่าน ชอบมานานแล้วด้วย แต่ว่าไม่เคยกล้าบอกน่านไปสักทีอะ
เบื่อบ้างไหมที่ต้องไปแอบรักใคร เหนื่อยบ้างไหมที่คิดถึงเขาข้างเดียว เกือบจะทำเป็นว่าไม่รู้แล้วเชียวแต่อดห่วงเธอไม่ไหวจะบอกอะไรให้เอาไหมไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าแค่ลองมองข้างๆดูนะเธอจะเห็นคนหนึ่งคนนี้ที่รักเธอ ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมเหนื่อยขอร้องนะคำว่ารักนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ไกลเธอเห็นไหมมีใครรักเธอ เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ